สวัสดีค่ะ เซลล์ตุ๊กตาค่ะ วันนี้ตุ๊กตาอยู่กับ BYD ATTO 3 MY 2024 มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง เดี๋ยวตามตุ๊กตาไปดูกันเลยค่ะ หน้าจอใหม่ขนาดใหญ่กว่าเดิม 15.6 นิ้ว ปรับหมุนด้วยไฟฟ้า เพิ่มความหรูหราด้วยไฟ ambient light กระพริบตามเสียงเพลง สปอร์ตไม่เหมือนใครมาพร้อมเสาดีใหม่สีดำ และดีไซน์ใหม่โลโก้ BYD ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วมาพร้อมยางใหม่ Continental BYD ATTO 3 MY 2024 ราคาเพียง 149,900 มีรถพร้อมส่งมอบแล้วนะคะที่ BYD ชลบุรี ออโตโมทีฟ สาขาศรีราชา แล้วพบกันนะคะ